ก็มาถึงข้างบนแล้ว เขาข้างโน้นไกลๆนน อ่าซูมให้ดู จะมองเห็น เขตกันแดนแนวเขาของเยอรมัน กับฝรั่งเศส ตัวนอน ก็มาเรื่อยๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองชมวิวข้างบน เห็นวิวของไฟบวก จากเมืองข้างบน
Fast so. Ungefähr
อืม
tausendvierhundertvierundzwanzig.
Wahnsinn, ne?
Dann
จากวิวข้างบนโซ อันนี้เห็นมุมวิวสามร้อยหกสิบองศา ถ่ายมาถ่ายมา ก็มองไปถึงนั้น มุมนี้ก็จะมองเห็นยอดเขาของเฟสแบ็ก คนจะไปเดินกันเยอะมาก ไปเล่นสกีแล้วก็นี่ ถ้าเรามุมนี้จากมุมสูง ไป แล้วก็ไกลโน่นเขาที่มองเห็นก็คือเบเคน ที่ว่าไปเดินกับโวฟกังมา มุมข้างบน